ข้อยก็เอาแปดเก้าเก้าแปดแล้วข้อยก็เอาแปดเก้าเก้าแปดแล้วข้อยซื้อแล้วลอตเตอรี่เก้าเก้าแปด
ฝันยังไงนะ เล่าความฝันให้หน่อยไม่ค่อยฟังไม่ค่อยชัดเจนแบบนั้นอย่างไรเนี่ยเนาะ
อื มพระ
ฝัน
พระฝันว่าพระเอาของมาให้ลูก
เอา ของอะไรเอาเป็น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับแม่รอน
สวัสดีครับแม่
จ้ะ
ครับผมแม่รอน
อะไรนะ แม่รอนโอ้
แม่ลอน แม่นาลอน
ฮะแม่รอนเฉยๆใช่ไหม
แม่รอนเฉย
<laughs>
<laughs> อ่ะเป็นไงครับตัวนี้เงียบสงบหรือยังเสียงปุ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊ก
ๆเงียบแล้วจ้ะเงียบแล้ว
อยู่ติดชายแดนเนาะ
ตอนนี้อยู่ชายแดน
ติดชายแดนเลย
จ้ะ เงียบ
อืมเป็นไงครับผมฝันดีไหม
ชายแดนไหน
ฝันดีอยู่
ฝันดีอยู่ งวดที่แล้วเห็นว่าถูกหกหนึ่งเหรอ อืมงวดนี้ฝันยังไงครับพูดให้ฟังหน่อย
ฝันฝันว่าอันนี้
ถามหน่อย
ว่าหลวง พ่อหลวงพ่อเยื่อนนะ
ฮะ
ฝันว่าหลวงพ่อเยื่อนเพิ่นเอาของมาให้
อืม
ว่าไปบุญกฐินเพิ่นนั่นแหละ
ครับ
ยังบ่ทันได้ฮอดเด้
อืม
เอาเพิ่นเอาของมาให้อุว่าให้ของดีแน่ให้สองเด้อว่า
ฮะ
เบมือรับจังซี่แล้วนี่เพิ่นก็โยนให้
นะ
บัดนี้มีแม่ชีอีกองค์หนึงเพิ่นเอามาให้อีก
นะ
เพิ่นห้อยคอให้
ครับ
จักแม่นหยังว่าของดีนั่นแหละเพิ่นให้ให้ก็เลยว่าเออข้อยก็ พระก็เก่าเนาะข้อยก็เอาแปดเก้าเก้าแปดแล้วข้อยซื้อแล้วลอตเตอรี่เก้าเก้าแปด
ฝันยังไงนะ เล่าความฝันให้หน่อยไม่ค่อยฟังไม่ค่อยชัดเจนแบบนั้นอย่างไรเนี่ยเนาะ
อื มพระ
ฝัน
พระฝันว่าพระเอาของมาให้ลูก
เอา ของอะไรเอาเป็น
พาเอาของมาให้
มันเป็นของดีนั่นแหละ
วัตถุมงคลบ่
ของดี
จ้ะ ข้อยก็เลยรับใบว่าเอาสององค์เด้อหลวงพ่อ
อืม
ก็ถือกับหลวงพ่อเยือนเนาะเอาสององค์เด้อเพิ่นก็โยนใส่มือให้ จักหน่อยแม่ชีเพิ่นมาอีกองค์หนึ่งเพิ่นก็เอามาให้อีก เพราะว่าพระ
แม่ชีเอาหยังใหม่ครับ
พระก็ เอาพระคือกัน
เอาพระคือกัน
ฝันเห็นหลวงพ่อเยือน
จ้ะ
อู้หลวงพ่อที่ดังๆอยู่วัดเขา
มาแล้วก็หมู่
วัดเขาศาลาบ่
แม่น
อู
ก็หมู่ข้อยก็
้
เห็นเพิ่นตลอดเนาะ
นี่
ถือกับเพิ่นตลอดจังซี่นะงานกฐินงานหยังไปงานกฐินแหละฝัน
อืม
นี่
นั่น
ครับ
วันนี้เพิ่นก็เอาพระมาให้ว่าเอาสององค์เด้อหลวงพ่อให้ตาดมนำมา
เอาพระให้สององค์
เพิ่นก็ให้สององค์
ได้ละสอง
ได้สอง
แล้วสอง
อืม
แม่ชีเอามาให้อีก
ให้
อีก
เท่าไหร่น่ะ
อีกอัน
แม่ชีเอามาให้ห้อยคอให้เลยแม่ชีนั่น
หอยคอให้เลย
โอ้ให้คอยเลยอันพูดถึง
หอยคอหอยคอเป็นสอย
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
เป็น
ตัวไหน
ได้เป็นได้
อืมเป็นได้
เป็นได้
เป็นได้
สองอืม
อ่าสองละเอียง
ข้อยก็ข้อยข้อยก็เลยว่าพระก็เก่าเนาะ
พระก็เก่า
ข้อยเอาเก้าแปดข้อยเอาเก้าเก้าแปดแม่เลขสามตัว
อ่ะ
ข้อยซื้อลอตเตอรี่ไหม
ไม่เอาทำไมไม่เอาสองเก้าแปดว่าพระสอง
ว่าพระสอง
มันบ่มี
พระสองอ่ะ
มันบ่มีมันมีเก้าเก้าแปดก็เลยเอา
อ๋อแกซื้อลอตเตอรี่
อ๋อ
ซื้อลอตเตอรี่
ว่าคนละเรื่องเดียวกันนี่
อันข้อยก็มักอันแล้วสองเก้าแปดนั่น
อืมแต่มันหาซื้อบ่มี
อ๋อ
บ่มีมันได้มันมีเก้าเก้าแปดข้อยก็เลยเอาเก้าเก้าแปด
เออ
อืม
ถ้าถ้าแม่ร่อนสิตีเป็นเลขนี่สิตีเป็นเลขหยังก็ว่าเอา
เนาะเอาเก้าแปดแล้วเนาะพระก็เก้าไม่ซี่ก็แปด
อ๋อตีจังซั่นบ่พระสองนั่นดิ
พระสององค์อีก พระสององค์อีก
อืม
เหรียญสององค์
นั่นแหละก็เอาสองเก้าแปดนั่นแหล้วเนาะ
สองเก้าแปด
สองเก้าแปดเก้าแปดสอง
เลขงามอยู่เลยเนาะ
มันก็ส่ำนั้นแหละเลขงาม
เนาะ
แต่ว่าหลังจากฝันเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่หรือว่าซื้อก่อน
ซื้อ หลังจากฝันแล้วไปซื้องานกฐินมื้อก่อนนี่
อืม
ครับ
วันที่ยี่
ฝันปุ๊บซื้อเลย
วันที่ยี่สิบห้านี่
อืม
อืม
มันมีเก้าเก้าแปดก็ว่าสองเก้าแปดมีบ่บ่มีเก้าเก้าแปดเออเก้าเก้าแปดก็เลขงามอยู่ข้อยว่า
อืม
ครับ
พระเนาะ
ครับแล้ว
บางเทื่อมันก็สิเป็นเก้า
หลัง หลังจากซื้อลอตเตอรี่มานี่ได้ฝันบ่
ฝันอยู่ฝันได้ของอยู่
ห่วย
<laughs> ฝันดีอยู่
อืม
ฝันดีอยู่
จ้า
อืมเป็นตาเลขเข้าอยู่ได้เนาะ
จ้า
ตาฝันแนวนี้
ไหนเอาหาน้ำมาเขียนก่อน
อืม ครับ
อะไรเขาอยู่
ก็ ฝันฝันส่ำนี้นี่แม่นบ่
ฝันกับนี่เนี่ย
อืม
ก็มื้อนั้นข้อยไปคำชะโนดนั่นเขาให้แปดแปดเก้า
อ้าวผู้ใดให้
ลอตเตอรี่นะ
อ่า
มาเอาซอยแน่มันว่า
อืม
ข้อยว่าบ่มีเงินมันปึกหนึ่งเนาะมันชุดหนึ่งชุดหนึ่งเขาก็ขายหกร้อยกว่า
ครับ ชุดหนึ่ง
อืม
หกร้อยหรือเจ็ดร้อยก็ว่าแบ่งให้แน่เป็นหยังห้าใบเขาบ่แบ่ง
เพราะสุดหาใบ อืม
มันออกอีหลีเลขท้ายสามตัวนั่นแปดแปดเก้าแหมโอ้ยข้อยเสียดายจน
บ่นบ่ อืม
ข้อยเสียดายข้อยก็เลยมาซื้องวดนี้
ท่านเขียนนะเจ้าเขียนงาม
อืมบ่ได้บ่
อืมนี่ไง นี่ไงขึ้นนี่ขึ้นนี่
บ่ให้นางแหน่
ฮะอย่าแกอ่ะเดี๋ยวจะเขียนให้เนาะจะได้เห็นชัดเจน ความฝันของแม่รอน
ฝันก็
ฝันว่า
ฝันก็ตรงกับตาดมเพิ่นก็ตื่นเช้าเพิ่นว่าคือฝันเห็นคนมาบอกเลขเก้าเก้าเพิ่นน่ะ
อืม
ข้อยก็เลยว่าข้อยล็อกไว้แล้วเก้าแปดข้อยว่า
เว้ ยเขาล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้แล้วเตีย
ข้อยล็อกไว้แล้วเก้าแปดเจ้าได้เก้าเก้าอันอีหลีว่าก็
อืม
ก็ว่าไปเฮ็ดกองกฐินใส่คนละเก้าร้อยแม่นบ่เพิ่นบ่ฮู้ข้อยใส่ต้นดอกไม้ข้อยเสียไปแล้วคนละเก้าร้อยมันเป็นพันแปดเนาะ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ว่าเออคนละเก้าร้อยก็ถูกแหละเพิ่นฝันได้เก้าเก้า
อืม อืม
ครับ
มันก็ถูกว่าเก้าเก้าน่ะ
สองเก้าแปดบ่
สองเก้าแปดกับเก้าแปดกับเก้าเก้าเนาะ
จ้า
ครับ
สองเก้าแปดเก้าแปดแล้วก็เก้าเก้า
อืมแค่นั้นแหละฝันต่องวดของแม่รอนฝันเห็น
ฝันว่ามีคนเอาพระมาให้
เพิ่นนี่นะเพิ่นเอิ้นเพิ่นนั่นนะหลวงตา
หลวงตาเยือน
หลวงตาเยือนเนาะ
หลวงตาเยือน
จ้ะ
หลวงตาเยือนหลวงตาเยือนตาเยือน
หลวงตาเยือน
โอ้หลวงพ่อดังเด้นี่
โอ้หลวงพ่อดังแล้วก็มา
มีว่านี่
เออ
นำกันตลอดอยู่
ฮะ หลวงพ่อดัง
โอ้มักเพลงเลยคนนี้
เอาสวยงามมาก แม่รอนหนึ่งพฤศ
พฤศจิ
จิกายนหกแปดอ่าตัวไหน
สองเก้าแปดเก้าแปดแล้วก็เก้าเก้านะคะ
อ่ะสองเก้าแล้วครับไม่เขียนนะครับท่าน
เออเนาะ
ของเก่านะท่าน
อุ้ย
โอ
ตัวงามเนี่ย
้
แล้วก็
ตัวงามเนี่ยตัวงามพูดเนี่ย
ตัวงามมันเนี่ย ลืมตัวงามอีกแล้วเนี่ย
เออ
ตาย
อืม
ลืมสองเก้า
ลืมสองเก้า
โอ้
อืม
อืมเอาโซ่ให้มันหมด
เอา
นี่
สโต
อ่า
โอ้มันลืมตัวนี้บ่ได้เด้นี่
ตัวลบตัวนี้บ่ได้เนี่ยตัวนี้
เออ
ตัวมันสิออกเนี่ย
อ่า
เนาะแม่
จ้ะ
เบียงมาทางนี้หน่อยนึงนะครับ เออส่องไงเขาบ่เห็น
นั่น
<laughs> ครับเอามียังฝากฮอด เอฟ ซี เพิ่นแน่ครับ
เออก็ฝากแหล้วเนาะซื้อเอาเด้อว่า
ครับ
เผื่อมันถึงให้เนาะ
อ่า อ่าเป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
<laughs> เป็นแนวทางเนาะ
อ่ามันบ่มีไผฮู้ได้ว่าเลขมันสิออกตัวใด
จ้ะบ่มีไผรู้
ครับ มักจังเอาเด้อเนาะ
มักจั่งเอา
ครับผมครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะตัวเลขทุกตัวเนาะความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอ่าแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ
จ้ะ
อืม
อืมมักตัวใดก็ว่าปันตัวนั้นบ่มักผ่าน
ครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ แม่ร่อนนะครับ ผมขอบคุณครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
อ่า
แม่ลอน
แม่รอน โอเคครับ อ่า ชัดเจนแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ ออกแท้เนาะแม่เนาะ
ออกแท้แล้ว
ออกแท้งวดนี้
ออกแท้แล้วสองเก้าแปดนี่
ออกแท้เด้อสองกอแปดเนี่ยนะเราว่าอ่ะจดไปแคปไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับความฝันของแม่รอนนะครับจดไปแคปไปครับ
<laughs> ข้อย
อ่า
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น